ถือเป็นงานใหญ่ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวสำหรับการมอบรางวัลให้กับนักธุรกิจนักบริหาร และเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจสำหรับงานมอบรางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award 2021 รางวัลส่งเสริมธุรกิจและพัฒนาเศรษฐกิจ โครงการครั้งที่ 14 เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น รวมทั้งยังเป็นการช่วยรักษาคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์สู่การแข่งขันระดับภูมิภาค เพื่อก้าวสู่เวทีโลกได้อย่างมีศักยภาพ ซึ่งงานนี้จัดโดยสมาคมธุรกิจอาเซียน กลุ่มสหกรณ์อุตสาหกรรมภาคอาเซียน ชมรมพัฒนาการไทยอาเซียนที่ร่วมกับสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาณโรงแรมอมรีดอนเมือง โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรี นายกสมาคมธุรกิจอาเซียนเป็นพิธีในการมอบรางวัล และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักแบรนด์มาดาม Double S Plus ของผู้บริหารคนสวย อย่างคุณอาทิตยาพานิชก็ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้มารับรางวัลเป็นรางวัลที่เราภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเราพัฒนาสินค้ามาตลอด1ปีเต็ม ก็ทำให้แบบสินค้าของเราเนี่ยทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าของเราปลอดภัยทานไปไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะสินค้าของเราเป็นสมุนไพรควบคุมน้ำหนักค่ะทานแล้วไม่เป็นอันตรายต่อคนทานค่ะ แล้วก็ลูกค้าส่วนมากเนี่ยกินแล้วเห็นผลแล้วก็บอกต่อเยอะมากค่ะทำให้สินค้าของเราเติบโตได้ภายใน1ปีค่ะ ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรส้มแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ค่อนข้างประทับใจค่ะ แต่ว่าเราก็จะพัฒนาสินค้าของเราไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ยังต้องอยู่ในวงการนี้อีกหลายปีค่ะ
เรียกได้ว่าเหมือนเป็น CEO ที่อายุน้อยแต่ทำธุรกิจใหญ่โตรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจค่ะหนูคือคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ เป็นเด็กที่แบบแต่ก่อนคือขายผักช่วยปู่ช่วยย่าค่ะ ก็มีทุกวันนี้ก็ภูมิใจมาก
ค่ะวางเป้าหมายกับแบรนด์ตัวเองไงบ้างคะ
ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
มีโอกาสที่แบบว่าเพิ่มเป็นอะไรเขาเรียกว่า line product ตัวใหม่ไหมคะในแบรนด์
มีค่ะปีหน้ามีเพิ่มอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ ซีเรียสกับการที่ปล่อยของถึงลูกค้า ลูกค้าทานแล้วต้องประทับใจต้องเห็นผล แล้วก็ลูกค้าจะ support เราในสินค้าต่อไปแน่นอน
ณปัจจุบันช่องทางการจำหน่ายของตัวผลิตภัณฑ์นะคะเราผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเราเป็นคนขายคนเดียวเลยคะ
จะมีตัวแทนจำหน่ายค่ะ แล้วเราก็คอย support ตัวแทนตลอด
เรามีเทคนิคในการดูแลตัวแทนยังไงบ้าง
ก็คือเราเคยเป็นตัวแทนมาก่อน เราจะรู้ว่าตัวแทนต้องการอะไร และเราต้องพัฒนาตัวเองยังไง
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อได้ที่ สินค้า search ชื่อเลยนะคะมาดาม Double S Plus สามารถได้ในทุกช่องทางเลยค่ะ แต่ส่วนตัวของบริษัทก็คือ LINE @madamnn ค่ะ